แขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่ 2 ปรับปรุงลานน้ำพุ หน้าห้างเมญ่า สร้างลานกิจกรรมและขยายช่องจราจร เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2562 ที่ห้องประชุมแขวงทางหลวงที่ 2 จังหวัดเชียงใหม่ นายเอกรินทร์ จินทวงศ์ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่ 2 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกรมทางหลวง แถลงถึงการปรับปรุงแยกรินคำ บริเวณหน้าห้างเมญ่า โดยนายเอกรินทร์กล่าวว่า แขวงทางหลวงที่ 2 จะดำเนินการปรับปรุงแก้ไขแยกรินคำ โดยลดระดับลานน้ำพุของบริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเมญ่า และขยายช่องทางการจราจรเพิ่มเติม โดยได้เริ่มทำการรื้อถอนแล้ว คาดว่าจะดำเนินการรื้อถอนเสร็จภายใน 1 เดือน จากนั้นจะดำเนินการก่อสร้างลานกิจกรรม และขยายช่องทางการจราจรเพิ่ม เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดในบริเวณถนนห้วยแก้ว เพื่อให้สามารถรองรับปริมาณรถที่เพิ่มขึ้นในอนาคต คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในระยะเวลา 2 เดือน ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน